สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะเข้าสู่วันที่1ธันวาคม 2563 ครับ เดือนสุดท้ายของปี 2553 นะครับแต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยมีแคมเปญ อันหนึ่งที่อยากจะให้ทุกท่านได้ติดตามชมนะครับ พรุ่งนี้จะมีแคมเปญของกลุ่มนักเรียนเลวนะครับ ที่ชื่อว่า1ธันวาคมนะฮะ1ธันวาคม บอกลาเครื่องแบบครับนี่ฮะกลุ่มนักเรียนเลว1ธันวาคมบอกลาเครื่องแบบ เราไปดูกันนะครับว่าพรุ่งนี้น่าจับตามากว่า โรงเรียนไหนจะไม่ใส่เครื่องแบบไปโรงเรียนบ้างครับไปติดตามใน Twitter ครับ เรามาดูกันเลยนะครับแฟนรายการครับนี่คือ Twitter Hashtag 1ธันวาบอกลาเครื่องแบบครับ เป็นแคมเปญที่เรียกว่า นักเรียนไม่อยากมีเครื่องแบบกันแล้วกันนะครับ คือเขาบอกว่าเราต้องการเสรีภาพในการแต่งตัวนี่ฮะวันนี้มี อันนี้อยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ เลยไปหน่อยก็เป็นโรงเรียนเตรียมอุดมครับผมนี่ฮะ1ธันวาบอกลาเครื่องแบบนะครับ4ชั่วโมงที่แล้วนะครับจะแต่งอะไรไปเรียนก็เรื่องของกรู อันนี้โรงเรียนไหนเนาะจริงๆมีหลายโรงเรียนเลยนะครับที่จะ แต่งพรุ่งนี้นะครับไม่แต่งเครื่องแบบไปน่าสนใจนะครับ เด็กพวกนี้มันปังว่ะนี่ฮะ น่าติดตามมากครับ 2,000 กว่ารีทวีตไปแล้วนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้หน่อย Skywalk เมื่อเย็นนี้เองนะครับแฟนรายการครับ บอกว่าไง เราต้องการเสรีภาพในการแต่งตัวครับ ไฮไลท์อยู่ที่พรุ่งนี้เลยครับแฟนรายการว่าจะมีโรงเรียนไหนบ้างนะ นี่เรากำลังไล่ลงไปนะครับไล่ลงไป ใครจะแต่งตัวไป private พรุ่งนี้ขอความกรุณาช่วยเลือกชุดที่ไม่บังเพื่อนด้วยนะ โอ้โหพรุ่งนี้เอาไงเนี่ยกระทรวงศึกษาเนี่ย อันนี้นักเรียนลุยไฟสยามสแควร์ครับ
เราเกิดมาก็ถูกตัดสิน
ถ้าเสียงกล้องไปขออภัยด้วยนะครับแฟนรายการวันนี้ผมใช้อีกเครื่องหนึ่งครับ
คือระบบที่ย่ำยีเรา คือความรุนแรงที่มึงไม่มอง เราเกิดมาก็ถูกกดหัว
แต่งชุด private ไปโรงเรียนนะครับ แล้วก็มีประกาศโรงเรียนบดินทร์เดชานะครับ ถ้าเกิด หมายถึงว่าไงอ่ะถ้านักเรียนไม่แต่งเครื่องแบบมาเรียนนะครับก็เชิญผู้ปกครองมาแล้วเขาเข้าใจผู้ปกครองนะครับอ่ะ นี่ฮะโรงเรียนบดินทร์ เดชาสิงหเสนีครับอ่ะ พรุ่งนี้ดูนะครับจะมีกี่โรงเรียน อ้าวนี่ อมรัตน์โชคประมิตรกุลสมัยเป็นนักเรียน เตรียม สงสัยทำไมโตแล้วชุดทรงผมยังต้องเหมือนกันหมดนี่แต่แล้วรู้สึกไร้ตัวตน มาเป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์4 ปี แต่งเครื่องแบบเฉพาะวันสอบนะครับโอ้โหแซ่บมาก คุณอมรรัตน์จบเตรียมเลยเหรอโอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย จบเตรียม อันนี้โรงเรียนอะไรโรงเรียนหอวังครับโรงเรียนหอวัง โรงเรียนหอวังก็จะไม่แต่งเครื่องแบบด้วยหรือไงเอ่ย อ้าวนี่ฮะ แฟนรายการครับ เอาโลเอาเป็นยังไงอ่ะ เอายังไงอ่ะสพฐ.ไม่ห้ามนะครับ เด็กแต่ง private ย้ำทุกคนต้องได้เข้าเรียนโอ้โห โอ้โห อันนี้ถือว่าเป็น แรงกดดัน นี่ครับ ถือว่าเป็นการกดดันประท้วง เรียกว่าเป็นข้อเรียกร้องผ่าน Twitter นะครับ แล้วทำได้เลยอ่ะเนี่ย โอ้ทำแล้วผ่านเลยนะครับนี่ฮะสพฐ.ไม่ห้ามนะครับ สำนักงานพื้นฐานคณะกรรมการการศึกษานะครับแฟนรายการ โอ้โหเรียกถ้าข้อเรียกร้องนี่ เรียกร้องนี่คือถือว่าสู้แล้วผ่านเลยนะครับ ใส่ชุด private เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ได้ไง เขาบอกไง handbook นะครับคู่มือนะถ้าโรงเรียนปิดประตูไม่ให้เข้า บุคคลภายนอกเข้าใส่ชุดนักเรียนกับทับชุด private ใส่ชุดนักเรียนมาแล้วเปลี่ยนชุดทีหลัง ถ้ามีครูมาโวยวายตัดคะแนนถ่ายรูปถ่ายคลิปอัดเสียง ถือว่าลงโทษเกินกว่าเหตุคุยตัดคะแนนความพฤติไม่ได้เนื่องจากใส่ชุด private มาเรียนไม่ได้ขัดกับ ไม่ได้ขัดขับระเบียบข้อโรงเรียนส่วนกระเป๋าไม่ที่ไม่ใช่ของโรงเรียนครูจะยึดไปไม่ได้ไม่ใช่ฐานผิดยักยอกทรัพย์โอ้โห โต้เถียง1ทำไมใส่ชุดนักเรียนไม่ได้ทุกคนมีสิทธิ์ ในร่างกายตัวเองการบังคับ ใส่ชุดนักเรียน เป็นการจำกัดเสรีภาพในการแสดงออกผ่านการแต่งกาย และชุดนักเรียนยังทำให้เกิดการแบ่งแยกเพศตามเพศกำเนิดด้วย เราจึงใส่ชุด private นะชุดอะไรก็ได้นะครับสรุปไปโรงเรียนเพื่อใช้สิทธิ์ของตัวเอง และแสดงให้สังคมเห็นว่าไม่ว่าชุดอะไรก็ไม่มีผลกับการเรียนครับ โต้เถียง2ครับทำไมประเทศอย่างญี่ปุ่นอังกฤษ บังคับใส่ชุดนักเรียน นักเรียนก็มีผลการเรียนดีทำไมถึงเราอยากใส่ private คำตอบนะครับ เพราะระบบการศึกษาของประเทศเหล่านั้นมีคุณภาพอยู่แล้วไม่ว่าจะมีเครื่องแบบใดหรือไม่ไม่เกี่ยวกับการเรียนแต่ประเทศเหล่านั้นยังไม่ยกเลิกการใส่เครื่องแบบ โต้เถียง3ถ้าถามชุดนักเรียนมีเพื่อแก้ความเหลื่อมล้ำถ้าไม่ใส่ชุดนักเรียนจะแบ่ง แข่งขันแต่งตัวเหยียดฐานะหรือไม่ ตอบ answer ชุดนักเรียนไม่ได้แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำแต่เป็นการซุกความเหลื่อมล้ำไว้ใต้พรมถึงแม้จะใส่ชุดนักเรียนก็ยังสามารถ เห็นความเหลื่อมล้ำได้จากการใช้อุปกรณ์การเรียนอยู่ดี นอกจากเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองแล้วการบังคับใส่ชุดนักเรียนไม่ใช่ทางออกของการเหยียด เรื่องฐานะทางออกจาก ทางออกที่แท้จริงคือการปลูกฝังนักเรียนให้เคารพซึ่งกันและกันไม่ให้เหยียดคนอื่นโอ้โห โอ้โหแฟนรายการครับ นี่ถ้า ถือว่าสู้แล้วผ่านเลยนะครับเนี่ย นี่ฮะสำหรับคนที่ไม่ใส่แบกไม่สะดวกใส่ชุด private ใส่เสื้อกันนอกได้นะครับมาดูนะครับ1วันที่แล้วนะครับ มาดูว่ามีโรงเรียนไหนบ้างนะครับแฟนรายการ กลัวไม่มีใครใส่ชุด private เป็นเพื่อนนี้ก็เช็คลิสต์ตามนี้ได้เลย เราจะรวมกัน เราจะโรงเรียนที่มีนักเรียนแต่ง private ไปแน่นอนและมีองค์กรนักเรียนให้การสนับสนุน1ธันวาคมมาสร้างประวัติศาสตร์เปลี่ยนแปลงชุดนักเรียนนี่ฮะ โอ้โหแฟนรายการดูครับมีโรงเรียนอะไรบ้าง1โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยครับ2โรงเรียนเตรียมอุดมครับ3โรงเรียน ศรียานุวัฒน์นะครับ4โรงเรียนกัลยาณวัฒน์นี่ที่ขอนแก่นนะที่ผมเคยไปสอนหนังสือพวกครูอยู่5โรงเรียนมัธยมตากสินนะครับ6โรงเรียนสุรนารีวิทยาลัยนะครับนี่โรงเรียนประจำจังหวัดโคราชนะครับ โรงเรียนเบญจม ราชาลัยนี่เข้าใจว่าฉะเชิงเทรานะโรงเรียนชนราษฎร อำรุงนะครับโรงเรียนชนกัลยานุกูลโรงเรียนสารวิทยาโรงเรียนหอวังนี่ในกรุงเทพมา โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนนี่ชื่อมาอยู่แล้วครับ โรงเรียนแก่นนครนี่ก็ชื่อมาอยู่แล้วนะครับขอนแก่นแน่นอนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะครับ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับโรงเรียนฤทธิยวรรณาลัย โรงเรียนสาธิตศรีนครินทรวิโรฒนะครับโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลนี่โรงเรียนประจำจังหวัดของ อุดรเลยนะครับโรงเรียนสตรีวิทย์2ครับนี่ก็ไม่ใช่นักเรียนธรรมดานะ โรงเรียนสตรีราชานุทิศแล้วก็โรงเรียนสตรีวิทยานะครับนี่โรงเรียนสมัยรัชกาลที่5นะครับแล้วก็โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนี พรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับอันนี้น่าติดตามมากนะครับเดี๋ยวขอไปดู นิดหนึ่งนะครับคือความ น่าสนใจว่า พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับมีโรงเรียนสุทธิด้วยเหรอ โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย นี่ก็โรงเรียนดังของทางภาคใต้เลยนะครับสายน้ำผึ้งไม่มีเหรอ วัดสุทธิวรารามอย่าป้อตากสินระยอง โอ้โหพรุ่งนี้เป็นเรื่องของเด็กๆเลยนะครับแฟนรายการครับ อุดรพิษ2 วันที่แล้วนะครับ ที่แคมเปญนี้ออกมาเขาบอกสถิติ ปี 2561 นักเรียน 3,552,487 คนขาดชุดนักเรียนคิดว่าเป็น 52% ของนักเรียนทั้งหมดนั่นหมายถึงนักเรียนเกินครึ่งไม่มี ชุดนักเรียนใส่ไม่ว่าเพราะรายได้ทางครอบครัวหรือค่าใช้จ่ายสุดท้าย ชุดนักเรียนยังจำเป็นอยู่หรือไม่โอ้โหนี่ถือว่าเป็น แคมเปญทางการเมืองที่สุดยอดมากเลยนะครับ อันนี้เป็นในระดับโรงเรียนเลยนะครับ อันนี้บอกเปิดชุด นักเรียน600ถึง 1,000 ต่อชุดครอบครัวยากจนแบกภาระสูง กว่าคนรวยนะครับ นี่ครับ บอกลาเครื่องแบบถุงเท้าอะไรก็ได้ทาเล็บแต่งหน้า private ครึ่งท่อน private ทั้งตัวใส่อะไรมาก็ได้ทำสีผมอ่ะเต็มที่ไปเลยอ่ะ7 นาทีที่แล้วนะครับ ศูนย์ทนายความสิทธิมนุษยชนครับ นักเรียนยังสามารถเข้าเรียนได้แม้แต่ชุด private ไปโรงเรียนสำรวจ กฎหมายระเบียบศึกษาธิการที่เกี่ยวข้อง กับกิจกรรมเริ่มวันเปิดเรียนพรุ่งนี้นะครับ #ธันวาบอกลาเครื่องแบบเป็นความผิดต้องลงโทษหรือไม่เมื่อ นักเรียนทำกิจกรรม เพียงตั้งคำถามโอ้โห ล่าสุดหน่อยดูแบบล่าสุดหน่อยครับแฟนรายการ อยากใส่ชุดนี้อยากใส่ชุดแบบนี้ ยกเลิกชุดลูกเสือด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้1 นาทีที่แล้วอะไรสลิมสุดโต่ง อันนี้ไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่านะครับแฟนรายการ ดูแบบติดอันดับที่ ดูแบบติดอันดับ อย่างนี้ดีกว่าครับแบบขึ้นไปนะฮะ อันนี้เลขากพท.ใส่ชุดเผยเข้าเรียนปกติได้เปิดเทอมร่วมนี้แต่งกายอิสระบอกลาเครื่องแบบล้าหลัง ห้องปกครองก็หยุดเราไม่ได้แล้วพบกันโอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย สวนนนท์ดีเบตครับอันนี้จากโรงเรียนนะ สวนนนท์ดีเบตสวนนนท์ก็คือนนทบุรีนี่เนาะ ยกเลิกชุด อันนี้บอกว่าอะไรครับขอย้ำแคมเปญ1ธันวาบอกลาเครื่องแบบเป็นเพียง การสไตรค์ เพื่อเรียกร้องกฎกระทรวงให้ยกเลิกบังคับไม่ได้รับอนุญาตจากทางโรงเรียนหรือทางกระทรวง อันนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้5นาทีที่แล้วนะครับ ป้ายโผล่หน้าจุฬาเราต้องการเสรีภาพในการแต่งตัว อันนี้อะไร พลกฉุกเฉินอยากแต่งแบบนี้ อันนี้แคมเปญ เหมือนกันครับ1ธันวาคมบอกลาเครื่องแบบ โรงเรียนสตรีวิทย์ครับ โอ้โหนี่มันสุดยอดไปแล้วนะเนี่ย สตรีวิทย์ที่อยู่ข้างประชาธิปไตยอ่ะผมขอดูติดตามหน่อย สตรีวิทย์ที่อยู่ใกล้ๆกับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับแฟนรายการ นี่โรงเรียนตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะครับ โรงเรียนต้นๆประเทศไทยเหมือนกันนะครับ1ธันวาคมบอกลาเครื่องแบบเชิญชวนนักเรียนสตรีวิทยาสวมชุดไพรเวท ไปโรงเรียนในวันที่1ธันวาคมเพื่อแสดงเชิงสัญลักษณ์ว่า เครื่องแบบกดขี่เราเพียงใดร่วมกันต่อต้านอำนาจรัฐบนเรือนกายอันเป็นพื้นฐานของการปลูกฝังระบอบ เผด็จการอำนาจนิยมในเด็กและเยาวชนครับ1ธันวาคมบอกลาเครื่องแบบครับควรปฏิบัติตัวแต่งกายสุภาพงดกางเกงขาสั้นเสื้อสายเดี่ยว 2พกบัตรนักเรียนหรือบัตรประชาชนติดตัวเพื่อเป็นการยืนยันตัว 3รวมกลุ่มกับนักเรียนคนอื่นเพื่อเข้า โรงเรียนพร้อมกันพกชุดไพรเวทไปเปลี่ยนไปโรงเรียน 4หากถูกคุกคามไม่ใช่เป็นหลักฐานอัดคลิปวิดีโอจากนั้นสามารถแจ้งได้ที่นี่ฮะอินสตาแกรมอะไรพวกนี้นะครับ โอ้โหแฟนรายการครับ แล้วก็วันนี้น้องคนเนี้ยที่เป็นเจ้าของแคมเปญเนี่ยก็เป็นวันเกิดครบรอบเขาด้วยนะครับ แล้วเขาก็โดนคดีด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
นี่ฮะน้องมอนอ
เอางี้กันขออนุญาตเป็นตัวแทนอวยพรน้องมิน
มินใช่ไหม นี่น้องมินนี่ฮะ
18 ปีน้องมิน ขอให้ชีวิตสดใส คิดอะไรก็สมดังใจได้ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์
คุณหมอทศพร นี่สุดยอดมากนะครับนี่เด็กคนนี้นี่ เด็กคนนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับ ขับเคลื่อนประชาธิปไตยนำการเปลี่ยนแปลงนะครับ สุดยอดมากนะน้องมินนะ <laughs> เลวเนี่ย เราเห็นอะไรที่เกิดกับเขาในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา เขา เขย่าวงการการศึกษาไทยได้แบบ ที่เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะนะครับนี่เด็กเตรียมอุดมด้วยนะครับ สุดยอดมากขอชื่นชมนะขอชื่นชมครับ ขอชื่นชมอ่ะเราต้องติดตามพรุ่งนี้อีกทีนะครับแฟนรายการว่า จะเป็นอย่างไรนี่เป็น เชิงสัญลักษณ์นะครับที่จะ ดูว่าจะส่งผลอย่างไรกับ กฎกระทรวงหรือระเบียบกระทรวงศึกษาธิการที่จะให้เด็กนักเรียนแต่ง private นะครับที่ผมได้นำเสนอให้กับแฟนรายการได้ชม จากแฮชแท็กที่ได้อ่านให้ ฟังนะครับ1ธันวาแต่ง private ไปโรงเรียนเนี่ย ก็คือเราจะเห็นนี่คือแคมเปญทางการเมือง ที่เกิดขึ้นโดยเด็กนักเรียนเยาวชนนะครับที่ ใช้สิทธิพลเมืองในการเรียกร้องนะครับ ในการเข้าไปต่อสู้ในการที่จะ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบการศึกษา ของประเทศไทยนะครับ นี่คือแคมเปญการเมืองที่เกิดขึ้นจากนักเรียน เลยนะครับนักเรียนมัธยม แล้วใช้ Twitter เนี่ยเป็นตัวผลักดันผ่านแฮชแท็ก อย่างที่เราได้เห็น แล้วก็ แคมเปญนี้ทำให้ สำนักงานกรรมการ เดี๋ยวเขาเรียกอะไรสำนักงานขั้นพื้นฐานโอ้โหเรียกยากเรียกชื่อย่อดีกว่าสพฐ.เนี่ยซึ่งดูแลครูโรงเรียนนักเรียนเนี่ย ทั้งประเทศเนี่ย บอกว่าไม่เป็นไรไปได้ แต่ว่ารู้สึกเขาทำกันวันเดียวนะ แล้วดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นเพราะว่า จากแคมเปญการเมืองเพื่อจะรณรงค์ ช่วยให้ เพื่ออยากจะเห็น อิสรภาพในการแต่งกายที่หนึ่งนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายของครอบครัว ด้วยในการซื้อเสื้อผ้าเพราะทุกครั้งเนี่ยแต่ละปีก็มีการซื้อเสื้อผ้า นักเรียนใหม่เนาะ ก็มีต้นทุนของชีวิตหรือของการศึกษาด้วยนะครับ โอเคครับก็ต้องติดตามนะครับ ไม่ คู่ขนานกันเลย พวกคณะราษฎรก็ทำแคมเปญของเขาไปนะครับ ก็อะไรล่ะ3อันนะที่เขาทำกัน 1พลเอกประยุทธ์ลาออก2แก้ไขรัฐธรรมนูญ3ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นะครับ กลุ่มนักเรียนเลวเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มคณะราษฎรเหมือนกันแต่ว่า เป็นอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อการศึกษานะครับ น่าติดตามชมมากนะครับแฟนรายการครับ เราเห็นการเปลี่ยนแปลงและสิทธิพลเมืองมากขึ้น ภายใต้ประชาธิปไตยครึ่งใบ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา ติดตามกันต่อดูเหตุการณ์ว่าแต่ละโรงเรียน แล้วว่า จะมีอะไรขึ้นบ้างนะครับหลังจากที่เด็กนักเรียน ในโรงเรียนที่ไปเรียนหนังสือแต่ง private ก็ไม่รู้ว่าจังหวัดไหนบ้างนะครับแต่ว่าหลักๆที่เห็นเนี่ย ที่เขารวมตัวกันก็จะเป็นกรุงเทพนะครับเดี๋ยวต้องไปดูว่ามีจังหวัดอื่นบ้างหรือเปล่านะครับ ที่เห็นเนี่ยมีขอนแก่นนะครับมี ชลบุรีมีฉะเชิงเทราแล้วก็มีอุดรธานี ที่อ่านแต่ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อนะครับแต่ในกรุงเทพก็หลายโรงเรียนครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ